เอานางงามเพิ่นสิลงได้บ่ ระวังคอแข็งแหบได้โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย ซึ่งว่ารถเนาะเราจะมาขอฝากไว้นำเพิ่นเขาเจ้าอยู่นี่เป็นตู้เพียงให้เขาเจ้า แล้วเราก็ จะย่างลงด้านนี้ ซึ่งเป็นจุดที่ว่าลงไปหาตาด ทางเส้นนี้ทุกคนมันจะไปสุดอยู่หั่นเพราะว่าบุญเลี้ยงขี่รถ ไปฮอดจุดนั้นว่าสิจอดรถที่ป้าไว้หั่นแต่ว่า ย่านมันเสียหั่นน่ะ ก็เลยมาขอฝากนำเพิ่นนี้แล้วก็สิหากันออกลงไปเลยไปเฮาไป นำกันเลย สบายดีตอนเที่ยง หมดทุกคนเนาะตอนนี้บุญเลี้ยงได้ยืนอยู่ที่ ทางเข้าตาดสะโคย เว้าฮึกบ่ทุกคนตาดสะโคย <laughs> ตอนนี้ก็จะเป็นทางเข้าเนาะซึ่งว่าบุญเลี้ยงขี่รถจาก เซโปนมาเนาะก็จะมาฮอดจุดนี้ หลังจากนั้นเขาเจ้าจะเฮ็ดทางน้อยๆย่างลงไปทุกคนตัวนี้ก็จะเป็นทางเขาเฮาไปเบิ่งนำกันว่าตาดแห่งนี้มันมีความงดงาม ส่ำใดเนาะเพราะว่ามันมีชื่อเสียงในตาดตัวนี้อยู่ที่เมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตเฮา ตัวนี้ก็เป็นทางย่างลงไปทุกคนก็จะเป็นทาง น้อยๆ ทางย่างอีหลีได้เอารถมาบ่ได้ได้นี่ ตอนนี้บุญเลียงย่างไปทางน้าหั่นเนาะคนขี่รถไปฮอดทางน้าหั่นเนาะแหละเพราะว่า ไปฮอดหุ่นแล้วมันบ่มีอัน มื้อหยัง บ่มีบ่อนจอดรถหั่นน่ะสิจอดรถ ปะไว้ย่านอันมันเสีย ก็เลยมาฝากเขาเจ้าอยู่ตูบหน่อยๆหั่น นี่ตัวนี้ก็เป็นทางย่างลงไป จังได๋สาวกัลยา ไหวอยู่บ่ บ่ โอ้ทุกคนเห็นบ่สังเกตเห็นด้านหน้าบ่ ตัวนั้นก็จะเป็นตาดแล้วได้หั่นน่ะเป็นแก้งเนาะเป็นแก้งตาดสะโคย <laughs> ชื่อมันก็แปลกๆหน่อยนึงทุกคนบ่แม่น ลามกหยังดอกเพราะว่าชื่อมันก็ตั้งแม่นแนวนี้แล้ว <laughs> โอ้ธรรมชาติทุกคน ตายแล้วบัดนี้ ตาดบ่งามๆทุกคน แก่งเป็นตาดมันแก่งบ่งามๆแต่ว่าเขาเจ้า มา ทำลายเนาะมาทำลายต้นไม้ตัวนี้หมดแล้วมาหางไร่หางสวนหมดแล้ว โอ้เสียดาย เขาคือปล่อยให้ประชาชนมาทางแบบนี้วะหรือว่า เขาเจ้าตั้งเบิก ป่าเบิกสวนให้ แนมเห็นตาดตัวนี้ บ่เป็นแนวที่ทุกคนเนาะโอ้ธรรมศาสตร์บางงามๆแล้วหากันมา มาทาง ต้นไม้ที่หมดมาปั๊มต้นไม้ที่หมด ตอนนี้ก็เป็นเวลา สามโมง สามโมงเข้าหาสี่โมงแล้ว อากาศก็ค่อนข้างจะเย็นมาหน่อยหนึ่ง อากาศร้อนขนาดทุกคน แต่ว่าตอนนี้ฮั่น ขี่รถมาฮอดที่กับ จากเซโปนมา ก็ ประมาณสิบปลายนาที ขี่รถจักรโดยความไว สามสิบสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ก็บ่ได้ไกลทุกคน เฮาก็มาฮอดจุดนี้แล้วเด้ ตัวนี้เป็นธรรมศาสตร์ที่ว่า เขาเจ้า ทางหมดแล้วต้นไม้ต้นไม้ใหญ่ๆเขาเจ้าปั๊มหิมหมดแล้ว เฮาไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะว่า ตาดตัวนี้ มันมีความโดดเด่นงดงาม ไปแบบใด
ไปจั่งใดก็
อันนี้ก็เป็น นางสาวงามเนาะมานำผู้หนึ่ง สิไหวอยู่บ่นี่ ระวังได้
ไปก่อนนะ
โอ้บางทีหกคน บุญเหลียงย่างไปหั่นน่ะ ย่างไปด่านต้นนั้นหุ่น ย่างไปด่านนั้นหุ่น <coughs> ซึ่งว่าเป็นเส้นทางที่ว่าไปแล้วสุดเลย ว่าสิจอดรถไว้ ย่านรถเสีย <laughs> ก็เลยกลับคืนขี่กลับคืนมาแล้วมาฝากรถนำเขาเจ้าแล้ว เขาก็ว่า ย่างลงทางนี้ก็ได้ก็พากันย่างลงมาทางนี้เลยก็โอเคอยู่นะ มันก็บ่ได้ไกลเนาะ ตอนนี้เฮาก็ย่างลงมาฮอด จุด ตาดเป็นที่เหียบห้อยทุกคน ก็บ่เซิงว่ามันตาดเนาะมันจะเป็นแก้ง เป็นแก้งที่ว่าใหญ่แหละ โอ้มี โนนหิน ทุกคนสวยงามเนาะสวยงามแฮง ตัวนั้นหันเหินไม้เลยเด้เป็นจุดนำขึ้นนำลง สิหาทุกคนย่างลง ไปใกล้ๆบางเนาะ เข้าไปใกล้ๆ ระวังระวัง เอา ไว้อยู่บ่
ไหวอยู่
ไว้อยู่เนาะ มาหามันคุมเนาะ <laughs> ได้มาแล้ว ไว้บ่ไว้ก็ต้องได้มาทุกคนเอ้ย หาฮีหาน้องเนาะมาเบิ่งมาชม เพื่อจะให้ทุกคนได้เห็นสิ่งใหม่ๆ สิ่งงามๆ ตาดสะโคยแห่งนี้ทุกคน ก็เป็นสายน้ำเซ บั้งเหียง ที่ไหลผ่าน หลายหมู่บ้านหลายเมืองมาแล้วก็มาตกอยู่จุดนี้ซึ่งเป็น อยู่ด้านทิศ เหนือของเมืองเซโปน ก็จะมีแก่งเป็นแก่งแบบนี้แล้วก็ เป็นตาดแบบนี้เลย โอ้พี่น้องเนาะ เฮาคือสิย่างข้ามไปฝั่งนั้นบ่ได้ น้ำกับเบิ่งเนาะน้ำบักเลิก เอานางงามเพิ่นสิลงได้บ่ ระวังคอแข็งแหบได้โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย เอ้ย คือว่าโดดลงคือบ่ย่างไปทางนั้นพ้นบัดนี้มึงแม่ทุกคนล้มลงเลย หันถ้าบุญเลี้ยงบ่เอา แข้งซุกไว้นี่คือว่าหัวฟาดหืดแล้วบางที เจ็บบ่ บ่ลาบติ ลาบนี่สุดน้าบ่ได้มาอำเด้อนะ เฮาจะไปสอกบอนอาบน้ำก่อนทุกคน โอ้อากาศร้อนอีหลีเริ่มร้อนมาแล้วตะเวนก็ คิดว่าตะเวนสิตกสิลับอันนั้นแล้ว ยังแม่นมา
ลงบ่ได้ติน้ำน่ะ
มีความยาวพอสมควรทุกคนแก่ง ตาดสะโคยแห่งนี้ สังเกตได้ว่าเนาะจุดที่ว่า นั่นพูน มาฮอดจุดนี้ ก็คือว่ายังบ่สุดเห็นบ่ทุกคน มันจะมีสองสองฟากนะ ตัวนี้จะเป็นอีกฝากหนึ่ง ตัวนี้อีกฝากหนึ่ง ป่าคือสิหลายขนาดทุกคน เบิ่งเนาะสังเกตเบิ่งโอ้น้ำเขียวลึบลือเลย น้ำนี่ลึกอีหลีเลยนี่ <laughs> เบิ่งเนาะ ลักษณะก็จะเป็น มักเห็นเนาะ พ่นน้ำ มา เป็นโนนเป็นโนนแบบนี้เลยทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นตาแล้ว เฮาคือสิย่างมาฮอดแต่จุดนี้แหล้วทุกคนเนาะซึ่งว่า <laughs> ด้านนั้นหุ่นก็จะข้ามไปบ่ได้แล้วหันสิข้ามไปก็สิได้อยู่แต่ว่าย่านเครื่องมันเปียกมันยังหั่นน่ะสิขออาบน้ำจักหน่อยก่อนทุกคนเอ้ยฮ้อนอีหลีกันเลยยามาเฮ็ดน่ะมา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 อาบน้ำอยู่เนื้อเฮตัวนี้มันลึกนะทุกคน มันลึกนะสิบซอกห้าบอลตื้นๆแล้วก็ <laughs> ก็สิลงเนาะลงน้ำก่อนโอ้ตัวนี้มีเห่าออกทุกคน ตอนนี้เฮากลับมานั่งอยู่บนเก่าทุกคนเอ้ยซึ่งว่าบ่ไหวอากาศร้อนอีหลีปลดเกือบเหยียบหืนตัวนี้นี่นะโอ้ความร้อนนะเอาไข่มาวางไว้นี่สุกเลยเบิ่งแต่กันละหญ้าเนาะป้าสหาบนาเพิ่นน่ะคือว่าหน้าแดงเปี้ยเลยเป็นหยังแดดไหมบ่ฮ้อนแม่นบ่ฮ้อนหลายแม่นบ่โอ้เบิ่งบรรยากาศรอบๆทุกคนเนาะบ่ให้ฮ้อนได้จังใดทุกคนเอ้ยเบิ่งหาลานหินเวลาแสงแดดตองใส่มันจะกระทบขึ้นมาฮึกเฮาฮึกใบหน้าใบตาเฮาจะเฮ็ดให้หน้ามันแดงหน้าตาแดงไปเลยแหละต้นโตฮ้อนปั่นไฟเฮาตอนนี้ตะเว็นรับเฟือแล้วก็ค่อนข้างเย็นมาหน่อยนึงซึ่งว่าตอนนี้พวกเฮากลับมานั่งโซนโฮมทุกคนซึ่งว่าตอนที่เฮาลงมากับด่านนี้ตัวนี้เนาะลงมาจากนี้แต่กลับมานั่งโซนโฮมเซามือจักหน่อยก่อนเพราะว่าบ่ไหวนำอากาศแล้วก็หลังจากนั้นอากาศเย็นหน่อยแด่หน่อยนึงเนาะบุญเลี้ยงก็จะพาทุกคนย่างเลาะอีกสำรวจอีกเทื่อนึงเอาสาวชนบทบ้านกะล่องมานำเหรอเพิ่นสู้ได้บ่ได้ <laughs> สาวสาวชนบทบ้านกะล่องเมืองเซโปนอยากแห่คนมานำทุกคน <laughs> อยากอยากมาก็ให้มาโลดแหล้วคิดว่าสิสู้แดดได้บัดสุดท้ายนี่ยอมแดดเลยนั่งอยู่นี่ฮะเด้อได้ยินบ่ค่อยสิย่างเลาะหาฮีหาน้องย่างเลาะไปเบิ่งด้านนี้ก่อนบุญเลี้ยงเนาะสิหาหกคนย่างเลาะไปเบิ่งด้านใต้นี้ว่ามันเป็นจังได ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำตกมันข้างทุกคน ตั้งแต่น้ำขึ้นเนี่ยมันจะหัวหมดที่ เขาเจ้าก็จะเอา ยังมาเขียนไว้ตัวนี้เนาะเขียน เวลาน้ำขึ้นน้ำลงก็จะมาเบิ่งอยู่จุดนี้ ซึ่งเขาจะมาแบบแบบนี้เลย ตัวนี้มีอีหวกบ่ทุกคน หรือเป็นโตปลาโอ้เป็นปลาน้อยทุกคน เป็นอีหวกบ่แม่นปลาน่ะ อีหวก <coughs> โอ้ยบักหลายๆอยู่ใน ว่ากันว่าทุกคน ตาดสะโคยแห่งนี้ ในเมื่อก่อนเนาะ จะมี ผู้คน เคย ตกน้ำแล้วก็ เสียชีวิตนี่จำนวนหลายเด้อเมื่อก่อน เขาจะตกน้ำแล้วก็เฮ็ดให้น้ำมันพัด ไป ติดกับงูนหิน เวลาน้ำขึ้นแบบนี้นะมันเป็นแก้งเวลาเขาตกจมลงไปมันน้ำจะดูดได้จะดูดเอา เฮาติดกับพื้นนะ จึงเฮ็ดให้คนหลายผู้หลายคนที่ว่าลอยน้ำเนาะบ่เป็น ตาย หลาย ซอกหาบอลลงทุกคน บุเลียงจะหาคนย่างไปพุ่น ไปด่านนั้นพุ่นซอกหาบอลลงก่อน งูนหินความใหญ่ สงกรานต์ ปีนี้ บุญเลี้ยงจะกลับมาอีกเทื่อหนึ่งวันที่ สิบ สี่สิบห้าสิบหก เพราะว่า สงกรานต์ คือสิมีคน มาลิ้นมาส้มหลายอยู่ แต่ว่าบ่แม่นจุดนี้นะทุกคน ซึ่งว่า ก่อนที่บุญเลี้ยงจะออกจากตัวเมืองเซโปนมา เพราะว่า สอบถามเขาเจ้าก่อนแล้วว่า ทางเข้าตาดสะโคยนี่สามารถ เข้ามาได้จากสองทาง เขาเจ้าบอกว่า เข้ามาได้สองสองทางแต่ว่าสองทางที่ว่าบุญเลี้ยงมานี้มันจะเข้าทางสี่แยก โรงหมอเมืองเซโปน แล้วก็เข้ามาด่านนี้ทางเขาเจ้าจะเฮ็ดครัวใหม่เนาะครัวข้ามน้ำ ต้นนะฮะ ที่เป็นน้ำสาขาของอันเซบังเฮียงนั่นแม่น้ำยังแหละก็บ่ได้ใหญ่ดอกแม่น้ำตัวนั้น ซึ่งว่าบุญเลี้ยงย่างมาฮอดจุดนี้ทุกคน กา ย่างลงไปบ่ได้แล้วนี่ มันตัวนี้ก็จะเป็นวัง ที่ใหญ่เลยแหละ เนาะแล้วก็ด้านนั้นก็ คือจะแคบๆคือสิย่างไปบ่ได้นะบุญเลี้ยงจะหยุดเที่ยงเท่านี้เนาะด้านนี้นะบ่ย่างไปจะหยุดอยู่นี้ซึ่งว่าหาสิย่างลงไปไต่นะทุกคนต้องได้ใช้เวลาดนพอสมควรแหละเบิ่ง <laughs> โอ้ไกลอีหลีสุดลูกหูลูกตาเลยด้านเหนือก็มันมีซ่องแบงนำมันจะไล่ห่างเบื้องซ้ายแล้วก็เบื้องขวาด้านนี้จุดหนึ่งเนาะแล้วด้านนี้อีกจุดหนึ่งเป็นนำที่ไล่มาซ่องซ้ายเลยสำหรับสถานที่แห่งนี้ถ้าทุกคนอยากมาเที่ยวมาชมก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ว่าน่ามาทุกคนสำหรับสายท่องเที่ยวแบบลุยได้หน่อยนึงหั่นน่ะมาลุยย่างลุยเนาะมาย่างลุยเลาะนำกันโอเคอยู่เพราะว่าคือจุดที่เราเห็นเนี่ยสถาปนาทิวของพื้นที่ตัวนี้จะเป็นหินที่ว่าเป็นงูนเป็นงูนเนาะคือที่เห็นนี่แหละมาผจญภัยนี่ก็โอเคอยู่ดอก <laughs> แต่ว่ามื้อนี้บุญเลี้ยงมานำกันละยาก็เลยย่างไล่บ่ได้ทุกคนเพราะว่าผู้หญิงอยากได้นิดนึงไปบ่ได้หั่นน่ะอยากได้นิดนึงไปบ่ได้โอกาสหน้าทุกคนโอกาสหน้าได้มาใหม่จะมาหายแต่เนื้อจำไต <laughs> สิมาหายแต่เนื้อจำไตให้ทุกคนได้เห็น <laughs> แต่ว่ามื้อนี้คือสิได้แต่ส่ำนี้ก่อน ไปอีกด้านเหนือก็ไกลพอสมควรโอ้เลี้ยวไปสุด <coughs> ลูกหูลูกตาเลยยาวอีหลีได้แก่งตัวนี้สำหรับคนที่ว่าอยากมาเนาะต่างเมืองต่างแขวงแล้วก็ในประเทศนอกประเทศนะสำหรับคนใดอยากมาแต่บ่ฮู้ทางเขาก็มาฮอดตัวเมืองเซโปนก็สามารถมาสอบถามทางชาวบ้านเขาเจ้าว่าตาต้นนี้ไปทางใดทางใดเขาเจ้าจะแนะนำให้ซึ่งว่าพวกเฮามาคือกันก็จะบ่ฮู้แต่ว่ามาสอบถามเขาเจ้ามาแล้วก็จึงมาฮอดหลายบ่อนใดทุกคนมาสอบถามเขาเจ้าก็สองสามบ่อนหั่นสองสามบ่อนก็สิลงมาฮอด <laughs> จังไดโอเคอยู่บ่โอเคบ่ชาวบ้านกะล่องเมืองเซโปน
สาวบ้านดง
กะล่อง <laughs> หน้าแดงหมดเลยทุกคนเออหน้าบ่เป็นเอาเลยแดดใหม่ <laughs>
พักหน้าก่อน
เอาเลยทุกคนสำหรับคลิปนี้บุญเลี้ยงจะขอจบไว้ส่ำนี้ก่อน ขอบมุกขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชม เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย